ฟนบอลทั่วโลกกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับ นี่คือเกมสุดพิเศษนะครับ ในซีรีส์ Best of Three ทีมไหนชนะได้ สอง เกมก่อนจะชนะไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณชรุตวิทยวินิตครับ
ทิติปันดองสา
ต้องบอกว่านี่คือเกมที่น่าดูสุดๆนะครับ และในวันนี้เราจะได้ดูเกมที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง
เอาละครับ วันนี้บรรยากาศยอดเยี่ยมจริงๆครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลจะเป็นอย่างไรครับ เราเชียร์กันให้สนุกเชียร์กันให้เต็มที่ครับ ไปสนุกด้วยกันครับ
เห็นไหมมันต้องมี skill ในการเปิดหัวก่อนมันถึงจะวิ่งไวครับ
โจมากๆแล้ว ประตูแรกของเกมนี้มาแล้วครับ
คือวิ่งวิ่งปกติใช้ตับอะไรไม่ไม่พุ่งอะตอนเนี้ย คือต้องเปิดหัวด้วยเลนเชงแล้ววิ่งอะ
โอ้โหกลับมาดูจังหวะนี้ครั้งหนึ่งครับ
หายแน่นอน
จังหวะที่สกัดหนีตัวประกบครับแล้วเข้าไปทำประตูได้ครับ
รู้หลักแล้ว ผมว่าผมรู้หลักแล้ว
อื
แต่เดมไม่น่าเดมนี่เก่งเวอร์เลย
ยอดเยี่ยมมากๆครับจังหวะนี้
ราฟินยา
แต่เอ็มบัปเป้ยังมี ข้อครหาอยู่นิดนึง ผมว่ายังอืดมากๆ
สตีเวนเจอราร์ด เอ็มบัปเป้
ยีราฟแล้ววิ่ง โอ้ฉีกไม่ได้ ฉีกไม่ได้
กอมปานี บอลอยู่ที่ปิโล
เป้ไม่เท่าไหร่
จอร์จเบส อุสมันเดมเบเล่
เป้นี่ ไม่เท่าไหร่เลย
ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของเปแอสเชครับ
วินี้สิบสาม ไม่เก่งเท่าสิบสี่แต่เล่นได้ ก็พุ่งดูครับ
ตัดบอลได้ครับ โยฮันครอยฟ์
<coughs>
เอาละครับ ปารีสได้พาบอลลุยขึ้นมาแล้ว
หมุนเอ้ยหมุนเอ้ยหมุนเอ้ยหมุนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ ยายาตูเร่ Dembélé เดบอล อุสมัน Dembélé
ไปแล้ว
มีเพื่อนรอช่วยครับ
แมน อึ๊บอึ๊บแมน
Dembélé มาแล้วครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ดูโอกาสจะมาหรือไม่ครับ
ไปแล้วจ้า
มาอีกแล้วครับโอ้โหอีกลูกของลิเวอร์พูลครับ
<laughs> โคตรเวอร์
พวกเขาขยับหนีไปอีกแล้วนะครับหนีไปเลยครับ
เล่นได้เล่นได้
มาดูจังหวะเข้าทำกันครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหเอาชนะกองหลังได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เดมเบเล่โคตรเวอร์
แม่โอ้โห ดูครับ จังหวะที่โดนแนวรับเนี่ยกดดันเข้ามานะครับ แต่ว่าเขาก็ผ่านไปได้ครับ แล้วก็ทำประตูได้สำเร็จครับ
เอาไปแล้ว
อ้าวครองบอลไม่ได้ครับ
แต่สับสับยังสับไม่ได้ ตัวนี้สับไม่ได้เลย
Dembélé มาแล้วครับ
ถ้าตัวเก่าฉีกไปแล้ว
เจ้าตัวทำพลาดหลุดออกไปเองครับ
ตัวนี้ถือว่ายังไม่ได้
จอร์จเบส ยอนครอสเดบอล
อุ้ยอุ้ยล่างโล่งล่างโล่งล่างโล่ง
ราฟินยา อุสมัน Dembélé
นี่อ่ะ
เกมรับทำได้ดีเลยครับ
อุ๊ย ส่งโอ้
โอกาสที่จะไล่ตามมาแล้วครับ
ชิบหาย เกือบงานงอก
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับ
ให้มีผู้บ่าวที่ดีหนูที่ลำแก้บน
ว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับมาดูว่าเปเชที่ตามเยอะเนี่ยจะแก้เกมอย่างไร
ถวา ย
เอาละครับปารีสได้พาบอลลุยขึ้นมาแล้ว
โอ้โหลูกนี้ล้ำหน้าเปล่าวะ
เอาละครับโอกาสมาแล้วครับ
ล้ำหน้า
ยังมีโอกาส ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณซันโต๊ดครับ
โยฮันครัฟ ราฟินยา
เฮ้ย อืม อืม อ่า
โอกาสที่ดี
ลูกเข้ามาได้ไงวะ
เข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเกมนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนครับตามกันต่อตอนนี้พวกเขาตามหลังอีกแค่ลูกเดียวครับ
อี
เนี่ยครับมาดูกันชัดๆอีกครั้งนึงครับลูกนี้ผ่านกองหลังมาได้ครับประตูนี้มันมาจากความแข็งแกร่งจริงๆครับดูครับเบียดเอาชนะคู่แข่งได้ครับแล้วก็ทำประตูเข้าไปครับสุดยอดไปเลยครับ
ยาฟสตัม บอลอยู่ที่เกรตเบล เซโลเบโตได้บอล มีเพื่อนประคองมาด้วยครับ
เออเออ
แม่เสียดายครับเกมรุกมากำลังดีเลยครับแต่ว่าบอลมาเสียตรงนี้ครับ
เสียบ หายแล้ว ยิบ ยิบโอเค
โอ้โหเก็บบอลไว้ไม่อยู่ครับ
จริงครับ
ลิเวอร์พูลพาลุยขึ้นมาดูโอกาสของพวกเขาตรงนี้ครับ
หมดไวอ่ะ Dembélé อ่ะ แป๊บเดียวหมด
เอาละครับแย่งบอลมาได้ครับ
เอ็มบัปเป้นี่ก็เลี้ยงไม่ผ่านเลยเว้ยเฮ้ย
ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ
ปั่นเข้าไปโค้งๆสวบ
ลูกนี้เซฟได้ครับ เปแอสเชขอเปลี่ยนตัวเลยครับ
ขายได้คนขายขายเลย ถ้าขายได้นะ ขายออกหรือเปล่าล่ะตลาดฟ้าบ้าง คนใหญ่มันจะติดดอยนะ
ยายาตูเร่
รู้จักติดดอยปะ
สตีเวนเจอราร์ด เฟอร์จิลฟานไดค์ คันโตนาได้บอล เอ็มบัปเป้มาแล้วครับ
โอ้คันโตน่าแม่งอีรัสโกงกว่าเอ็มบัปเป้กัน
โอ้บอลกลับประคองได้สวยเลยครับลูกนี้
<laughs> รู้สึกได้
เหลืออีกแค่ห้านาทีครับ
เอา
โอ้โหตอนนี้กองเชียร์ของเราเดอะคอปนี่ส่งเสียงกันดังสนั่นเลยนะครับ
เอา ปึ๊บ อารมณ์เดียวกัน
อยากให้ลิเวอร์พูลไปเกมให้ได้ครับต้องเอาอีกสักหนึ่งประตูครับในช่วงท้ายเกมแบบนี้ครับ
อารมณ์เหมือนเอ็มบัปเป้เลยแต่ก็โกงอยู่นะคันโตน่าทีนี้ แข็งดีด้วย
ได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับมาดูกันว่าพวกเขาจะปิดจ็อบเลยได้หรือไม่ครับ มองถึงการเปลี่ยนตัวแล้วครับตรงนี้ ประตูทำได้ดีเลยครับ
ว้านิกโป๊ป
หมดเวลาการแข่งขันลิเวอร์พูลคือผู้ชนะครับ
เหนียวเอาเรื่อง หรือว่าเหนียวใช้ได้
แม่ประตูเดียวก็เพียงพอครับสำหรับชัยชนะในวัน
มีครบ
ส่งเสียงทักทายไปยังแฟนๆทางบ้านครับ
นี้ครับเกือบไปเหมือนกันนะครับเนี่ย
วันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดพิเศษนะครับ ซีรีส์ Best of Three ครับ
อืมใช้ไปก่อน
ทีมไหนชนะก่อน สองเกมชนะไปเลย
ล็อกอินบ่อยๆแจกใหม่มันได้เยอะอยู่มั้ง
สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันในวันนี้ครับ วันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ
อิริบันหนองสา
วันนี้เราจะได้ดูเกมที่น่าติดตามมากๆนะครับแฟนๆทุกคนรอคอยครับ ความยิ่งใหญ่ความพิเศษของฟุตบอลแมตช์นี้รอคุณผู้ชมอยู่ครับ แฟนบอลหลายล้านคนทั่วโลกกำลังรอจับจ้องกันอยู่ครับ
อืมอืม
เอาละครับมาสนุกกันให้เต็มที่ครับสำหรับวันนี้ครับร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับทีมที่คุณรักนะครับสนุกแน่นอนครับวันนี้ครับ
ชิบหายแล้ว อุ้ย อ่า ว่ายเนี่ย เอ้ย
โอกาสขึ้นนำนะครับ
ทำไมสกัดไม่ขาดสักเทีย
ปีเตอร์เช็คเซฟได้เหลือเชื่อครับ
<laughs> โยเคเลส เล่นได้ เล่นได้ เอ้า
เรียบร้อยครับประตูแรกของเกม มาเร็วครับ
What the โอ้ดาบ
โอ้โหลูกนี้เหมือนจะมีโชคนะครับบอลมันฉลับครับ
อืม เอ่อ
ทำให้ผู้รักษาประตูไม่สามารถจะเซฟประตูนี้ไว้ได้ครับ
ไม่รู้อ่ะ โตดาบก็ได้มั้ง
เอ็มบัปเป้
ทำไมผมโดนลูกมั่วอย่างเงี้ย
บอลอยู่ที่จอร์จเบส เกมบุกพาลุยขึ้นมา เซเลเบโตมาแล้ว ออกบอลได้เยี่ยมเลยครับ ซิโก้ อุสมัน Dembélé ตัดบอลไปครับ อุสมัน Dembélé โอ้โหโอกาสมาแล้วครับ
หาช่องดีอยู่
เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลทำประตูตีเสมอแล้วครับ
เอ็มบัปเป้ ได้ฟิโก้ โอ้ โชคดีจัง
ซามูเอล เอโต้
โยเฮเลต
บอลอยู่ที่ตูราม
กองหน้าเหรอครับ
เอโต้ได้บอล
มีทรัพยากรเท่าไหร่
ดักบอลไปสวยครับ
Dembélé นี่ไง ไม่แย่เนี่ย เก่งเนี่ย
เอาละครับได้พาบอลขึ้นมา
ดูดิ นะ เปี้ยง อุ๊ย
ซิโก้ ซามูเอล เอโต้ intercept บอลไปครับ มีเพื่อนประคองมาด้วยครับ
โอ้โห
ซามูเอล เอโต้ รุดกุลิต
เดี๋ยวเอาแค่แชมเปี้ยนพอนะวันนี้
โอกาสที่ดีมากๆมาแล้วครับ
เอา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 
เซฟได้สวยครับ
เออเอ้า ผมโดนเสมอเหรอ อ๋อ ผมโดนนำก่อนนี่หว่า นึกว่านำเขาอยู่เนี่ยจริง
สกัดบอลทิ้งออกไปได้ดีครับ
เจอกันครึ่งหลังน้อง
หนึ่งนาทีครับปีเตอร์เช็คเซฟได้สบายเลย
Dembélé
เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันครับ
โอเคอยู่นะ ผมว่าโอเคเลยแต่ไม่ไม่ได้พิ้วเท่าร่างปีกนะ แต่หาช่องดีจบสกอร์ดี
เป็นจังหวะในการเปลี่ยนตัวครับ
ยิงคม แต่ไม่พิ้วมากเท่าปีก
ลุยกันต่อในช่วงครึ่งหลังครับจาก สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ครับ
ก็หองครับผม
ยูเซบิโอ
เล่นเยอะไปหน่อย
ยาย่าตูเร่
ชิบหาย
อุสมัน Dembélé
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ลูกนี้เป็นบอลทุ่มครับ รุดกุลิต ลิดิยงตูรามได้บอล ยังมีเพื่อนเป็นทางเลือก กุลิตมาครับ โอ้โหตัดบอลมาได้ครับ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมเดินทางมาถึงแล้วครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
โอกาสขึ้นนำมาแล้ว
หาย
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ
หายจ้อย
โอ้โห มาดูกันอีกทีนึงครับ
ยิงซ้ายด้วยนะ
ข้ามาคนเดียวครับลากคนมาจากระยะไกลเลยครับ
ไม่ยิงขวาด้วยนะเดมอะ
แล้วทำประตูได้ด้วยครับ ไม่มีใครหยุดเขาได้ครับ เป็นประตูที่สุดยอดไปเลยครับ
ยูเซบิโอ
เฮ้ย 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 อะไรวะ ตัดไม่ไป
ลิดิยงตูรามได้บอล
เอ้า ขอบคุณครับ
ตัดบอลสวยครับ
โอ้ my god เดินเชียงไม่ผ่าน
ซิโก้ เกมนี้เหลืออีกสิบห้านาทีครับ อุสมัน Dembélé ลิเวอร์พูลพาลุยขึ้นมาดูโอกาสของพวกเขาตรงนี้ครับ
โอ้ ย ถ้า ถ้าได้โยกอีกทีนึงอะผมจะส่งแล้วก็หลุดแล้ว
เจ้าบ้านครับพยายามสู้อย่างหนักแล้วครับ แต่มาพลาดในช่วงท้ายเกมแบบนี้ครับ
หวานเจี๊ยบ
ดูครับเวลามันเหลือไม่เยอะแล้วด้วย
โอ้โหติด
โอ้โหตรงนี้หมดโอกาสครองบอลต่อซะแล้วครับ อืมบอลเรียดลูกนี้ไม่มาครับโอ้โหบอลออกข้าง
อืม เดี๋ยวดู เล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้
เปลี่ยนตัวผู้เล่นจากข้างสนามครับตรงนี้ เอ็มบัปเป้มาแล้วครับ
แต่มันก็ต้องอยู่ที่ฝีมือด้วยนะ
เอ็มบัปเป้เสียบอลไปซะแล้วครับ
ถ้าให้ผมพูด ตามตรงเลย
จบเกมลิเวอร์พูลเป็นผู้ชนะครับ
มันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะ
แม่ประตูเดียวก็เพียงพอครับสำหรับชัยชนะในวันนี้ครับเกือบไปเหมือนกันนะครับเนี่ยแม่อย่างดีครับ